รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการนี้ดำเนินการถ่ายทำภายใต้มาตรการควบคุมโรค และข้อกำหนดที่ออกตามความในมาตรา เก้า แห่งพระราชกำหนด การบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด
สนับสนุนโดยกระทรวงวัฒนธรรม ปวดหัวเป็นไข้ซาร่ายาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้พาราเซตามอล ห้าร้อยมิลลิกรัม อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา ยันหีวิตามินวอเตอร์ เครื่องดื่มประจำบ้าน
อรุณสวัสดิ์เช้าสดใสแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับผมเจมิกเจริญแซ่จูครับ
อรุณสวัสดิ์ค่ะคุณผู้ชมค่ะดิฉันโบเบญจศิริวัฒนา ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวสนุกปักหมุดเที่ยว เราพบกันทุกเช้าวันเสาร์แบบนี้นะคะ แปดโมงครึ่งทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ทีวีมหาชนของทุกคนค่ะ
คุณผู้ชมครับวันนี้เราจะพาไปท่องเที่ยวกันใกล้ๆครับปักหมุดเที่ยวกันแบบว่าขับรถไป one day trip ก็ยังได้
ใกล้ๆกรุงเทพ
หรือถ้าเกิดว่าใครก็ตามที่อยากจะค้างคืนก็ได้เช่นเดียวกันเพราะว่าที่พักที่เที่ยวโอ้จริงๆแล้วที่เนี่ยเที่ยววันเดียวไม่หมดหรอก
ใช่ อาหารการกินแน่น
แล้วที่สำคัญนะครับคอนเซปต์ที่มีชื่อว่าบวรออนทัวร์สามารถใช้กับจังหวัดนี้ได้เลย
ตรงจุดที่สุด
เป๊ะมากครับเรากำลังพูดถึงจังหวัดนครปฐมนั่นเองครับ
และสถานที่แรกที่จะพาคุณผู้ชมไปปักหมุดเที่ยวกันแบบบวรออนทัวร์เลยนะคะ นั่นก็คือที่วัดไร่ขิง พระอารามหลวง อำเภอสามพราน วัดนะคะตั้งอยู่ในชัยภูมิที่สวยงามริมแม่น้ำท่าจีน หรือแม่น้ำนครชัยศรี สร้างในปลายสมัยรัชกาลที่สาม ซึ่งในอดีตเขาเล่ากันว่ามีชาวจีนปลูกบ้านอาศัยอยู่ในบริเวณนี้ แต่เมื่อมีชุมชนที่หนาแน่นมากขึ้น จึงมีการสร้างวัดเพื่อเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้าน จึงตั้งชื่อวัดตามชื่อหมู่บ้านหรือชื่อชุมชนว่าวัดไร่ขิง
คุณผู้ชมครับที่นี่ด้านนอกพระอุโบสถมีลานให้นักท่องเที่ยวจุดธูปไหว้สักการะภายในอุโบสถเป็นที่ประดิษฐานองค์หลวงพ่อวัดไร่ขิงเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยศิลปะเชียงแสนงดงามน่าเลื่อมใสเป็นอย่างมากซึ่งหลวงพ่อวัดไร่ขิงนะครับจะมีชื่อเสียงในเรื่องของการขอโชคลาภและให้พ้นจากความทุกข์รวมถึงโรคภัยไข้เจ็บต่างๆด้วยครับ
และภายในวัดไร่ขิงพระอารามหลวงก็ยังมีจุดท่องเที่ยวอีกหลายจุดเลย เช่นศาลาพระพุทธปัญจภาคี วารีปาฏิหาริย์ที่ประดิษฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์จำลอง ห้า องค์ ตามตำนานพระห้าพี่น้องที่ลอยน้ำตามกันมาค่ะ ได้แก่หลวงพ่อวัดไร่ขิง หลวงพ่อโสธร หลวงพ่อโตวัดบางพลี หลวงพ่อวัดบ้านแหลม และหลวงพ่อวัดเขาตะเครา และก็ยังมีบ้านดินอินทนัทสำหรับให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้มานั่งพักผ่อนหย่อนใจกัน โดยบริเวณโดยรอบบ้านดินก็จะมีบ่อปลาคาร์ฟอยู่หลายบ่อที่ให้นักท่องเที่ยวนะคะ สามารถที่จะพาลูกพาหลานมาป้อนนมให้กับปลาคาร์ฟได้ดูดจากขวดนมแบบนี้เลยนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีสวนหย่อมในร่มเอาไว้ให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้นั่งพักผ่อนหย่อนใจกันด้วย หรือถ้าเกิดว่านักท่องเที่ยวอยากจะเที่ยวชมจุดอื่นๆ ทางวัดเขาก็มีรถแบบนี้เอาไว้คอยอำนวยความสะดวกด้วยค่ะ
อืมคุณโบดีมากๆเลยนะครับ
ใช่จ้ะ
ถือว่าเป็นการอำนวยความสะดวกที่แบบยอดเยี่ยมมากๆ
ค่ะ
ที่เราเห็นวัดไร่ขิงพระอารามหลวงนะครับเป็นศูนย์รวมจิตใจเป็นทั้งแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามแบบนี้ส่วนสำคัญก็คือการพัฒนาวัดของพระเทพศาสนาภิบาลเจ้าคณะภาคสิบสี่เจ้าอาวาสวัดไร่ขิงพระอารามหลวงนั่นเองครับวันนี้รายการจบอย่าลืมนะครับคุณผู้ชมถ้าสะดวกนะผมบอกเลยไปพักผ่อนได้เลยขับรถไปไหว้หลวงพ่อวัดไร่ขิงเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับตัวเองกันนะครับ
ค่ะ ชั่วโมงนิดๆก็ถึงแล้ว
อืมจริง
ไปเที่ยวกันอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ ในเส้นทางบวรออนทัวร์ค่ะ ที่เรียกได้ว่าเป็นแลนด์มาร์คของจังหวัดนครปฐมเลย ที่นี่ก็คือวัดพระปฐมเจดีย์ราชวรมหาวิหาร อยู่ในอำเภอเมืองนครปฐมค่ะ เป็นที่ประดิษฐานองค์พระปฐมเจดีย์เป็นเจดีย์ทรงลังกาแบบสุโขทัย ซึ่งเป็นพระสถูปเจดีย์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
อือหือ
สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ สี่ เมื่อพศ สองพันสามร้อยเก้าสิบหก ค่ะ และองค์พระปฐมเจดีย์นะคะ ประกอบด้วยพระวิหารทั้ง สี่ ทิศ โดยแต่ละวิหารจะมีระเบียงคดสามารถเดินเชื่อมต่อกันได้รอบองค์พระปฐมเจดีย์เลย พระวิหารทิศเหนือนะคะ หรือพระวิหารพระร่วงโรจนฤทธิ์ เป็นพระพุทธรูปประจำจังหวัดนครปฐม ปางห้ามญาติ ศิลปะสุโขทัย สร้างด้วยทองเหลืองหนัก หนึ่งร้อยหาบ
อือหือ
หรือประมาณ หกพัน กิโลกรัมค่ะคุณผู้ชม
หนักมากพระร่วงองค์นี้นามว่าพระร่วงโรจนฤทธิ์ศรีอินทราทิตธรรมโมภาสมหาวชิราวุธราชปูชนียบพิตรเป็นพระพุทธรูปองค์เดียวในโลกที่มีพระอุทรพลุยนั่นก็คือท้องป่องนั่นเองครับ
อ๋อ
นับเวลาถึงปัจจุบันพระร่วงองค์นี้ได้ยืนประทับให้นักท่องเที่ยวได้เข้ามากราบไหว้แล้วถึงหนึ่งร้อยหกปีครับคุณบัว
โอ้โห ส่วนพระวิหารทิศตะวันออกหรือพระวิหารหลวงมีสองห้อง ห้องนอกประดิษฐานพระพุทธรูปปางตรัสรู้ในซุ้มเรือนแก้ว มีจิตรกรรมฝาผนังที่งดงาม ส่วนห้องด้านในจะมีภาพจิตรกรรมแท่นบูชา เป็นพระแท่นสำหรับวางเครื่องสักการะบูชาองค์พระปฐมเจดีย์ และยังเป็นส่วนประกอบพิธีสักการะพระบรมสารีริกธาตุด้วยค่ะ
ส่วนพระวิหารทางด้านทิศใต้ประดิษฐานพระพุทธรูปปางปฐมเทศนาพร้อมปัญจวัคคีย์และพระวิหารด้านทิศตะวันตกเป็นพระวิหารพระนอนประดิษฐานพระพุทธรูปปรางไสยญาติคุณผู้ชมที่มาเที่ยวที่วัดพระปฐมเจดีย์ราชวรมหาวิหารนะครับนอกจากจะได้มาชมความสวยงามขององค์พระปฐมเจดีย์แล้วอย่าลืมนะครับไปสักการะตามจุดต่างๆที่สำคัญกันด้วยนะครับพาคุณผู้ชมไปปักหมุดเที่ยวกันต่อคุณโบ
อืม
อีกหนึ่งสถานที่ที่สำคัญในจังหวัดนครปฐมนั่นก็คือพระราชวังสนามจันทร์อยู่ในอำเภอเมืองนครปฐมเป็นพระราชวังที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หกโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างขึ้นบนบริเวณที่คาดว่าจะเป็นพระราชวังเก่าของกษัตริย์สมัยโบราณ
ค่ะ ค่ะ
ที่เรียกว่าเนินปราสาท
อืม
โดยพระองค์ทรงซื้อที่ดินจากชาวบ้านและใช้เวลาก่อสร้างถึงสี่ปีเมื่อสร้างเสร็จพระองค์ได้พระราชทานนามว่าพระราชวังสนามจันทร์ภายในเขตพระราชวังยังมีพระที่นั่งและก็พระตำหนักที่นักท่องเที่ยวสามารถไปเที่ยวชมกันได้ด้วยแหละครับ
อย่างเช่นพระที่นั่งพิมานปฐมนะคะ เป็นพระที่นั่งองค์แรกที่สร้างขึ้นแบบตะวันตก แต่ดัดแปลงให้เหมาะกับเมืองร้อน และก็มีลวดลายตามแบบไทย และยังมีเทวาลัยคเนศเป็นศูนย์กลางของพระราชวังสนามจันทร์สำหรับประดิษฐานพระพิฆเนศที่นักท่องเที่ยวสามารถที่จะเข้ามากราบไหว้ขอพรกันได้เลยนะคะ แล้วก็ยังมีพระที่นั่งวัชรีรมยา มีลักษณะเป็นอาคารทรงไทย สร้างขึ้นเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบ ประดับและก็ตกแต่งด้วยช่อฟ้าใบระกาหางหงส์และก็นาคสะดุ้ง ซึ่งทำด้วยไม้ประดับกระจกอย่างวิจิตรงดงามมากๆค่ะ และก็ยังมีพระที่นั่งสามัคคีมุขมาศเป็นแบบทรงไทยศาลาโถง ซึ่งรัชกาลที่หกทรงใช้สำหรับเป็นที่ประชุมเสือป่า ประกอบพิธีกรรม ซ้อมและเล่นโขนละคร ชาวบ้านมักเรียกที่นี่ว่าโรงโขนค่ะ นอกจากนั้นก็ยังมีพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว จัดสร้างขึ้นเพื่อเทิดพระเกียรตินะคะ และรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ที่พระองค์เนี่ยมีต่อปวงชนชาวไทยค่ะ
มาดูที่ส่วนที่เป็นพระตำหนักกันบ้าง อย่างพระตำหนักชาลีมงคลอาจ เป็นพระตำหนักที่โดดเด่นที่สุดในหมู่พระตำหนักเลย สถาปัตยกรรมจะคล้ายกับปราสาทแบบเรเนซองส์ที่ประเทศฝรั่งเศส
ว้าว
และก็แบบ Half Timber ของประเทศอังกฤษ ซึ่งพระตำหนักองค์นี้ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงใช้เป็นที่ประทับ ในฐานะที่ทรงเป็นผู้บังคับบัญชาเสือป่า เมื่อมีการซ้อมรบเสือป่าด้วยนะครับ
และก็ยังมีพระตำหนักมารีราชรัตบัลลังก์
เป็นพระตำหนักสร้างด้วยไม้สักทอง สถาปัตยกรรมแบบนีโอคลาสสิกของประเทศแถบตะวันตก
ต้องบอกว่าเป็นการผสมผสานกันได้ออกมางดงามที่สุดเลยค่ะ
ครับ
และที่พระราชวังสนามจันทร์นะคะ ก็ยังเปิดให้ประชาชนทั่วไปเนี่ยได้เข้ามาใช้ลานออกกำลังกายกันด้วย โดยผู้ที่มาออกกำลังกายทั้งชายและหญิงนะคะ จะต้องแต่งตัวสุภาพ ใส่ชุดออกกำลังกายขายาวใช่ต้องสุภาพใช่ค่ะ
ต้องสุภาพนะครับ มันเป็นเรื่องของกฎระเบียบในแต่ละสถานที่ที่ไม่เหมือนกันนะ
ให้เกียรติสถานที่
ถูกต้องที่สุดครับ ช่วงหน้าตระเวนกินร้านร่มไม้ริมนา กับบรรยากาศวิวทุ่งนาเขียวขจี และมีดีที่อาหารแสนอร่อย
เช็คอินที่นอนบ้านสวนบางเตยโฮมสเตย์กับห้องพักแบบไทยโบราณร่วมสมัยริมแม่น้ำท่าจีน ช่วงหน้าห้ามพลาดค่ะ
สนับสนุนโดย ปวดท้อง ท้องเสีย ขับลม แน่นท้อง ไม่มีแอลกอฮอล์และน้ำตาล ยาธาตุน้ำขาวไทยนคร
กลับมาต่อที่ข่าวสนุกปักหมุดเที่ยวครับคุณผู้ชมครับ อย่างที่บอกว่าเราปักหมุดกันอยู่ที่จังหวัดนครปฐม
ใช่ค่ะ
เรากำลังพาคุณผู้ชมไปเที่ยวแบบบวรออนทัวร์นั่นหมายถึงว่าครบเลย
อืม
บ้านวัดและก็โรงเรียน
ถูกต้องค่ะ
อ
แล้วในช่วงตระเวนกินเช็คอินที่นอนวันนี้นะคะ
ืม
เราจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปชิมอาหารที่เป็นร้านดังประจำจังหวัดเลยนะคะ กับร้านที่มีชื่อว่าร่มไม้ริมนา อยู่ในอำเภอสามพรานค่ะ บรรยากาศในร้านนะคะ จะมีทุ่งนาเขียวๆ
อ
มองแล้วจะสบายตาแบบนี้เลย
ืม
ส่วนช่วงกลางวันนะคะ เขาจะเน้นโซนอาหารด้านในอยู่ใกล้กับบ่อน้ำ ส่วนตอนเย็นค่ะจะเปิดเป็นโซน Open Air โต๊ะหินอ่อนที่จัดเรียงกันไปตามพื้นที่ตามจุดต่างๆของร้าน โดยทางร้านนะคะจะเน้นที่อาหารไทย อาหารอีสาน แล้วก็อาหารจีนค่ะ
เริ่มกันเลยครับ เมนูชื่อดังของจังหวัดเลยนะครับ กับเป็ดพะโล้หนังหอมเนื้อนุ่ม ไม่มีกลิ่นสาบแน่นอน เมนูนี้กบทอดน้ำปลากบทอดตัวใหญ่ๆ กัดเข้าไปนี่กรอบนุ่มเต็มปากเต็มคำ ซึ่งทางร้านเขามีฟาร์มกบแบบเฉพาะเลยนะครับ เรื่องความสะอาดนี่ถูกสุขลักษณะแน่นอน
โอ้โห เปิดฟาร์มกบไปเลย
ผมถึงบอกไง ถูกต้องมาต่อกันที่เมนูขายดีของทางร้านครับ กุ้งแม่น้ำเผาครับนี่
อืม
<laughs> สั่งกันทุกโต๊ะคุณโบ
ก็คือไปร้านนี้ยังไงก็ต้องสั่งกุ้งแม่น้ำเผา คงต้องแบบอร่อยมาก
ไปสองคนก็ต้องกุ้งน้ำแม่น้ำเผา
สักโลหนึ่งเนาะ
ไปสี่ห้าคนก็สองที่แล้ว หมดเร็วมากครับ
จัดป่ะ <chuckles>
เมนูต่อไปปลาทับทิมทอดน้ำปลา ปลาตัวใหญ่มากๆ ทอดมาแบบกรอบๆ เค็มปนหวานหน่อยๆอืม
อื ม มาดูที่เมนูดิฉันกันบ้าง
อ่ะ ยังไม่จบเหรอ
ยังไม่หมดค่ะ
<laughs>
ปลาดุกฟูผัดพริกขิงไข่เค็ม
โอ้โห
รสชาตินะคะ เขาบอกว่าเข้มข้นของเครื่องแกงที่เคล้ากับปลาดุกฟูกรุบกรุบกรอบกรอบทีมงานแจ้งมาเลยว่าอร่อยแบบเหาะขึ้นสวรรค์ไปเลย
เนี่ยจะไม่ให้โกรธได้ยังไง เจออาหารที่กินแล้วขึ้นสวรรค์ไม่เคยมีซื้อมาบ่งมาฝาก
เขาเหาะ เขาเหาะกันไปแล้วเรายังนั่งอยู่ตรงนี้อยู่เลย
ออกเขาหอกไปแล้ว
<laughs> และที่นี่นะคะก็ยังมีเมนูอื่นๆอีกหลายเมนูเลย อย่างเช่น เห็ดฟางผัดกุ้งสด
อือหื
ข้าวผัดปู
อ
ต้มยำปลาคังน้ำใส ลาบเป็ด และแซลมอนกุ้งสดปลาร้า สูตรเฉพาะของทางร้าน
อื้อหือ
และแต่ละเมนูนะคะคุณผู้ชม หน้าตาน่าทานไปหมด
ครับ
แล้วราคาล่ะ เขาบอกเลยว่ามาที่นี่ไม่แพง เพราะว่าเหมาะกับเศรษฐกิจในยุคนี้เลย
อืม
เขาเน้นที่ความคุ้มค่านะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าใครมาเที่ยวที่จังหวัดนครปฐมแล้วนะ ได้มาทานแล้วเป็นต้องประทับใจทุกคนเลย แล้วนอกจากเมนูอาหารแล้วนะคะ ที่นี่เขาก็ยังมีผลไม้ที่เป็นผลไม้ขึ้นชื่อของจังหวัดนครปฐมเลย จะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจาก
ส้มโอ
ถูกต้องค่ะ ส้มโอขาวน้ำผึ้งแท้รสชาตินะคะ ก็จะหวานกรอบอร่อยมากๆ
นอกจากนั้นยังมีเมนูเครื่องดื่มแนะนำด้วย
ค่ะ
กาแฟลาเต้มะพร้าว รสชาติละมุน ขมกาแฟ ปนหวานมะพร้าว และเขาปั่นมานะ โอ้เย็นสดชื่นกลมกล่อม หอมอร่อย คุณผู้ชมคนไหนนะครับที่กำลังมองหาร้านอาหารดีๆ วิวสวยๆ เมนูครบหลากหลายรสชาติถูกปาก ราคาไม่แพง ปักหมุดไว้เลยนะครับ list เอาไว้ ร้านร่มไม้ริมนาครับ
และในช่วงเช็คอินที่นอนนะคะ วันนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับที่พักสไตล์โฮมสเตย์ในจังหวัดนครปฐม
อืม
กับบ้านสวนบางเตยโฮมสเตย์ค่ะ อยู่ในอำเภอสามพราน มีพื้นที่ทั้งหมดกว่า สิบ ไร่ มีวิวคุ้งน้ำท่าจีนที่สวยงาม และยังห้อมล้อมไปด้วยสวนผลไม้ท้องถิ่น กับวิถีชีวิตชาวบ้านสวนบนเกาะลัดอีแท่น ถือเป็นอีกหนึ่งวิถีชีวิตวัฒนธรรมความเป็นอยู่แบบชาวนครปฐมแท้ๆค่ะ ซึ่งการตกแต่งของที่พักนะคะ เป็นแบบไทยโบราณผสมผสานความร่วมสมัยเข้าไปค่ะ
ที่นี่อ่ะผมบอกเลยนะครับว่าเป็นโฮมสเตย์ก็จริง แต่ห้องพักรวมๆแล้วเนี่ยกว่า ยี่สิบ ห้องเลยนะครับ
ว้าว เยอะนะ
ถือเป็นโฮมสเตย์ที่ใหญ่
ใช่ค่ะ
มากๆนะครับ แต่ละแบบก็จะมีสไตล์และก็เอกลักษณ์เป็นของตัวเองครับ บ้านพักมีระเบียงด้านหน้า แล้วก็มีดาดฟ้าด้านบนครับ ให้ผู้เข้าพักได้สัมผัสธรรมชาติอย่างเต็มที่ ด้านในก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันเลยครับ ตามมาตรฐานห้องพักโรงแรม ใครอยากจะลองนอนในเรือ
อืม
ก็มีบ้านเรือสองชั้น
ค่ะ
ซึ่งเป็นการนำเรือสำเภาไทยมาตกแต่ง ออกแบบเป็นห้องพัก สามารถนอนได้ถึง สิบ คนเลยนะครับลำนี้
โอ้โฮ
เยอะ นอกจากนั้นบ้านสวนบางเตยโฮมสเตย์ยังมีบริการเรือข้ามฟากไปเที่ยวตลาดน้ำดอนหวายที่อยู่ฝั่งตรงข้าม แล้วก็ยังมีส่วนของห้องจัดเลี้ยงครับ ในบรรยากาศบ้านสวนเรือนไทยริมน้ำกับราคาที่น่ารักน่ารักเป็นกันเอง เจ้าของน่ารักราคาไม่แพงอยู่แล้วครับ
ถูกต้องแล้วล่ะค่ะ คุณผู้ชมคะการนอนโฮมสเตย์แบบนี้จะทำให้การท่องเที่ยวของเราเนี่ยได้ไปสัมผัสถึงวิถีชีวิตและวัฒนธรรมของคนในชุมชนจริงๆ
อืม
ถ้าเราอยากรู้ว่าเอ๊ะเวลาเขาตื่นมาเขาทำอะไรกัน เขากินอาหารเช้ายังไงหน้าตาเป็นยังไง นี่แหละค่ะ เป็นเสน่ห์ของชุมชน เพราะฉะนั้นอยากให้คุณผู้ชมนะคะ เปิดใจ เปิดประสบการณ์ใหม่ๆนะคะ แล้วก็ลองไปนอนโฮมสเตย์แบบนี้กัน ไปกันได้เลยนะคะ ที่บ้านสวนบางเตยโฮมสเตย์ค่ะ
ช่วงหน้าขาเมาส์ชวนเที่ยววันนี้พิธีกรภาคสนามของเรามาเองเลยคุณ เอฟ ธัญนพว่าแต่จะพาไปลงพื้นที่ที่ไหนในจังหวัดนครปฐมเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเจอเขากันครับ คุณผู้ชมครับขาเมาส์ชวนเที่ยววันนี้ครับไม่ใช่มีใครอื่นเลยครับคนกันเองนี่นะครับแต่เดี๋ยวผมจะตีเพราะเขาไม่มีของฝากมาให้ผมนะครับคุณ เอฟ ธัญนพครับผ
สวัสดีคุณผู้ชมครับ
ม
สวัสดี
สวัสดีคุณ
สวัสดีครับ
ค่ะ
เจริญครับ สวัสดีคุณโบครับผม
ของฝากของฝาก
แหมคุณแอฟ
เอามีมา แต่ผมกักไว้เดี๋ยวให้คุณตื่นเต้นไง
อ๋อเหรอ โอ้ยจริงไหมเนี่ย
ถูกต้องครับ วันนี้นะผมพาไปเปิดมิติใหม่ในจังหวัดนครปฐม
ครับ
แต่ก่อนจะบอกว่าพาไปไหนเนี่ยขอถามคำถามก่อน ถ้าเกิดพูดถึงคำว่าเครื่องเบญจรงค์เนี่ยคุณเจริญคุณโบนึกถึงอะไรฮะ
คือเบญจรงค์อ่ะคือความสวยงามอยู่แล้ว คือเขามีความวิจิตรสวยงามอลังการในในลวดลายของเขาอยู่แล้วถูกไหม
อืม ครับอ่ะคุณโบครับ
ถูกต้องก็คือความสวยงามที่เราบางทีคิดว่าอุ๊ยตอนเด็กๆทำไมเรารู้สึกว่าต้องเป็นราคาสูงมากแน่ๆไม่ไม่สามารถอาจเอื้อม
อืม
อ๋อ
ก็คือความสวยงามกับราคา
ใช
ผม่เชื่อว่าคุณผู้ชมทางบ้านก็รู้สึกแบบนั้น วันนี้ผมจะพาไปดูเครื่องเบญจรงค์ครับ ที่วิจิตรงดงามในราคาที่เอื้อมถึงจะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ คุณผู้ชมครับ และหนุ่มหล่อข้างๆผมนะครับ คุณเชษฐ์ครับ ผู้ก่อตั้งร้านจิรวรรณเบญจรงค์ครับ สวัสดีครับคุณเชษฐ์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับโอ้โห ตอนแรกนะ มาร้านจิรวรรณเบญจรงค์ผมก็วาดภาพจะต้องเป็นผู้ใหญ่ ผู้หญิงทำไมเป็นผู้ชายถึงมาสนใจเรื่องเบญจรงค์ได้ครับ
เอ่อเกิดจากความชอบนะครับผมแล้วก็มาต่อตั้งในท้องถิ่นของเรานะครับว่าเอ้ยจังหวัดนครปฐมเนี่ยมันควรที่จะมีเอกลักษณ์เราก็เลยว่าเอ้ยไปศึกษาเรื่องเกี่ยวกับงานเบญจรงค์
เครื่องเบญจรงค์ของร้านจิรวรรณเบญจรงค์เนี่ยนะฮะมองไปเลยเนี่ยจะรู้เลยว่าเป็นเครื่องเบญจรงค์ที่มาจากจังหวัดนครปฐม
ใช่ครับความโดดเด่นของร้านเราเนี่ยเราจะแตกต่างจากที่อื่น
อื
นะฮะมันจะมี detail อะไรหลายๆอย่าง
ม ครับเป็นสัญลักษณ์บางอย่างเหมือนกับเป็นลายเซ็นนะว่างั้นเถอะ
ใช่ฮะ
คือเวลาคุณผู้ชมมาเที่ยวที่นี่มาที่ช็อปนี้ก่อนเลย
ใช่ครับ
ซึ่งเป็นสินค้าซีพอร์ตด้วย
ใช่ครับอ่า
นะฮะเข้าไปอยู่ในโครงการซีพอร์ตของกระทรวงวัฒนธรรมนานหรือยังฮะ
ก็ตั้งแต่ปี หกสิบนะครับอ่าก่อนปี
ครับผม
หกสิบ แต่ปี หกสิบ
อ่า
เนี่ยเราได้ซีพอร์ตเหรียญทอง
โอ้โห
อ่าได้ซีพอร์ตได้ที่หนึ่งของเหรียญ
เหรอฮะ ครับ
อ่าแล้วก็มีการพัฒนาต่อยอดมาเรื่อยๆนะครับจนปัจจุบันเนี่ยเราก็นำสินค้าเหล่านั้นอ่ะพลิกแพลงนะครับแล้วก็ส่งเข้าไปประกวดใหม่แล้วก็ต่อเนื่องมาเรื่อยๆเลย
อ่า ครับ อ๋อ ทราบมาว่าเมื่อตอนปี สองพันสิบเก้า นี่นะครับได้เข้าไปสู่งานประชุมอาเซียนด้วยถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
คือแขกบ้านแขกเมืองที่มาเนี่ยไม่ใช่แขกธรรมดา
ครับ
เขาไปเห็นอะไรมาแล้วทั่วโลก
ครับผม
ทีนี้จะให้ของเขาสักชิ้นหนึ่งให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยว้าวอ่ะมันต้องคัดเลือก
ครับ ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ต้องเป็นของที่แสดงถึงความเป็นไทยมีวัฒนธรรมไทย
ครับผม ใช่ครับ
ปนอยู่ในนั้นด้วย
ใช่
นะครับทุกครั้งเวลาเขาเห็นเนี่ยไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปีเขาเห็นแล้วเขารู้ว่าอ๋อชิ้นเนี้ยเขาได้มาจากเมืองไทย
ใช่ครับ
คุณผู้ชมสวยมาก
ตัวนี้จะเป็นชามชุดแปดชิ้นนะครับเรานำเสนอชิ้นงานที่เป็นขันตักบาตรอ่าเป็นชามข้าวก็ได้คือ
ครับ เป็นโถข้าวก็ได้อย่างนี้ไหมถูกไหมถูกไหมทีนี้มาพูดถึงเรื่องของลาย
ถูกต้องครับ ครับ
ลายนี่มีความโดดเด่นเป็นอัตลักษณ์ยังไงบ้าง
เราแกะมาจากลายทวาธาราวดีนะครับที่มีมาอยู่ที่เมืองนครปฐมเนี่ย
อืม
สองพัน กว่าปีแล้วนะครับเรานำลูกเล่นของ
ครับ อืม คือเอาอัตลักษณ์ของความเป็นจังหวัดนครปฐมใส่เข้าไป
ใช่เอามาใส่ทำเราก็เลยคิดแล้วก็นำมาศึกษาแล้วก็ดีไซน์คิดค้นจนลงตัวแล้ว
เป็นแบบนี้
ใช่แล้วเราก็มาใส่ในชิ้นืงาน
อ มอย่างใบนี้เท่าไหร่
ตัวนี้จริงๆ สามพันห้าร้อย เองไม่แพง
เฮ้ยเฮ้ยไม่แพงนะ
ใช่ครับไม่แพง
นี่ขนาดได้รางวัลระดับซีพอร์ตเหรียญทองนะคุณผู้ชม
ใช่ใช่ครับคือเราต้องทำให้สินค้าเนี่ยสามารถออกท้องตลาดได้
คือจับต้องได้ว่างั้นเถอะคือไม่ใช่ว่าสวยได้รางวัลแล้วอยู่บนหิ้งไม่เอา
ถูกต้องครับ ใช่ใช่ใช่
นะอ๋อ
ก็จะ
คือต้องสามารถซื้อไปใช้ได้จริง
ซื้อใช้ได้จริงครับ
อ่ะขอเป็นภาชนะที่เป็นของใช้ได้ไหม
จะเป็นพวกแก้วช้างเกี่ยวกับตัวนี้
สวยมากสวยมากนี่เห็นแล้วอยากได้เลยฮะ
ใช่ครับ อ่า
พิธีกรรายการผมนะเขาชอบช้างก็เป็นทูตช้างนี่เขาเห็นใบนี้เขาต้องชอบแน่เท่าไหร่เอาราคาก่อน
ครับอ่า ตัวนี้หนึ่งพันสองร้อย
ไม่แพงดูสวยงามมากและผมเชื่อว่าจะต้องทำให้เครื่องดื่มที่อยู่ในแก้วนี้อร่อยขึ้น
ครับ
มีระดับขึ้นเดี๋ยวต่อจากนี้ผมจะไปทดลองดูแล้ว ที่เขาบอกกันว่าลวดลายของเบญจรงค์เนี่ยมันยากเหลือเกิน มันยากขนาดไหนยังไงเดี๋ยววันนี้ฝากตัวเป็นลูกศิษย์ด้วยนะครับ
ได้ครับผม
หลักสูตรการสอนนี่เป็นยังไงบ้าง
มันจะเป็นเบสิกเลยก็คือว่าเราเนี่ยคนสีให้เข้ากันกับน้ำเพราะสีเบญจรงค์เนี่ยจะเป็นสีบนเคลือบสีตัวนี้จะเป็นหินที่บดออกมาแล้วก็จะใช้เฉพาะบนเคลือบเท่านั้นน้ำกับเนื้อเนี่ยเขาจะชอบหนีกันเพราะฉะนั้นเวลาเราจุ่มเนี่ยเราจะต้องตีน้ำกับเนื้อ
ครับ ครับ อ๋อ ครับ
ในถ้วยของเราเนี่ย
คือต้องหมั่นคน
ใช่ใช่ค่อยๆตีขึ้นมาเบาๆแยกกันครับ
ครับผมไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะแยก layer กันถูกไหมครับผม อยากให้คุณเชษฐ์ฝากหน่อยว่าพลังบวรเนี่ยมาขับเคลื่อนร่วมกับวัฒนธรรมแล้วก็องค์ความรู้ศิลปะในการทำเครื่องเบญจรงค์เนี่ยให้ประโยชน์อะไรกับชุมชนบ้างและให้ประโยชน์อะไรกับนักท่องเที่ยวบ้างครับ
ก็คือการเรียนรู้การฝึกฝนคนในท้องถิ่นเราเนี่ยให้เป็นงานและการท่องเที่ยวใครมาไหว้พระหลวงพ่อวัดไร่ขิงเที่ยวตลาดน้ำดอนหวายหรือว่าเกาะลาที่แท่นเนี่ยเขาก็จะผ่านเข้ามาเป็นถนนเส้นสายลายน้ำทองศิลปะวัฒนธรรมคืออยู่ที่บ้านวัดไร่ขิงแถวบ้านเรานี่เอง
ฟังเราชื่นใจแทนคนจังหวัดนครปฐมแล้วก็คนไทยทุกคนนะครับขอบคุณมากๆครับที่เป็นส่วนหนึ่งในการรักษาวัฒนธรรมอันดีงามแบบนี้ให้อยู่ในเมืองไทยของเราตลอดไปขอบคุณครับ
ครับ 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 ครับผม
เดี๋ยวผมต่อเลยนะอาจารย์นะ
ครับผมเชิญครับ
ว่าเป็นยังไง ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ครับ
ใกล้จะเสียแล้ว เอามาให้คุณผู้ชมได้ดู
อืม
และให้คุณได้ดูให้คุณโบได้ดูพิสูจน์เลยว่าสวยจริงๆไหม
ค่ะ
อืมหนึ่ง
พร้อมนะครับตันตันตัน
นี่คือความสวยงามของเบญจรงค์จริงๆ
ผู้ชมดูสิ
ทั้งเซตเนี้ยหลักพันเองผมยังพูดกับเจ้าของเลยครับว่าผมรู้ที่ที่จะซื้อของไปสวัสดีปีใหม่ผู้ใหญ่ละ
ถูก อันนี้เรื่องจริงอันนี้เรื่องจริง
นะครับและที่สำคัญเนี่ยพอเราทำเครื่องเบญจรงค์ที่ราคาหลักร้อยอ่ะทุกคนเอื้อมถึงสามารถเอาไปใช้ไม่ใช่เอาไปเก็บโชว์ไว้ในตู้เฉยๆ
อืม
ค่ะ
อืม
และที่สำคัญนะครับก็เป็นสินค้าที่เป็นผลิตภัณฑ์ ซีพอต ภายใต้การส่งเสริมของกระทรวงวัฒนธรรม ซีพอต นี่นะฮะได้ว่ายากแล้วแต่การรักษาคุณภาพและพัฒนาสินค้าให้ต่อยอดต่อไปข้างหน้า
อืม
ให้คงอยู่โอ
เนี่ยยากยิ่งกว่า
อืม
้
นะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเห็นสัญลักษณ์ ซีพอต คุณซื้อได้เลยครับย้ำกันอีกครั้งนะครับโทรมาตอนนี้เท่านั้นอ๋อไม่ต้อง
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ไม่ใช
อันนี้ไม่ต้องโทรมาตอนนี้
่
อันนี้
ครับโทรได้
บิดกุญแจแล้วขับไปเลย
ครับหรือว่าคุณจะสั่งตามช่องทางที่ปรากฏอยู่ทางด้านล่างก็ได้ได้ตลอดไม่ใช่ตอนนี้เท่านั้นได้ตลอดกาลนานเทินครับผม
อืม คุณผู้ชมครับ วันนี้เราได้ข้อมูลแน่นมาก วันนี้ต้องขอขอบคุณจริงๆครับ ขอบคุณคุณเอสธัญญนพด้วยครับ
ครับขอบคุณคุณผู้ชมครับขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
เจริญ
นะค
ครับขอบคุณ
ครับขอบคุณคุณ
ะขอบคุณ
ครับ
โบครับผม
ค่ะ
คุณผู้ชมครับ ก่อนหมดเวลาวันนี้ครับ เราไปอัปเดตปฏิทินประจำสัปดาห์กันก่อนครับ
กระทรวงวัฒนธรรมขอเชิญชวนรับชมไลฟ์สดตามแบบวิถี New Normal ชมผลิตภัณฑ์คุณภาพจากชุมชน ต่อยอดภูมิปัญญา และมรดกทางศิลปะวัฒนธรรมของชาติ รังสรรค์เป็นผลิตภัณฑ์คุณภาพทางวัฒนธรรม ช่วยสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับชุมชนนำไปสู่การสร้างความมั่นคงและยั่งยืนที่ทางกระทรวงวัฒนธรรมได้รวบรวมสินค้ากว่า หนึ่งหมื่น รายการ รับชมไลฟ์สดลุ้นรับผลิตภัณฑ์ ซีพอต ได้ทาง Facebook ซีพอต หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท ซีพอตช็อป ดอท คอม
คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการข่าวสนุกปักหมุดเที่ยวได้ตามช่องทางต่างๆที่ปรากฏไว้อยู่ทางด้านล่างนี้นะคะ
สำหรับชุดพิธีกรในวันนี้นะครับทั้งสองคนเลยครับลายแบบบะบาแล้วก็ยะหยานะครับซึ่งเป็นลายผ้าของภาคใต้ครับ
ป้าบ่าของผู้ชายยะหยาของผู้หญิง
ใช่ มีการนำมาดีไซน์ออกแบบให้ทันสมัยมากขึ้นนะครับจากร้าน South Fabric ภูเก็ตนั่นเองครับ
และที่สำคัญนะคะสินค้าที่นี่เป็นหนึ่งในผลิตภัณฑ์ ซีพอต ภายใต้การส่งเสริมของกระทรวงวัฒนธรรมค่ะ
คุณผู้ชมครับวันนี้เราสองคนจะลาไปด้วยภาพหุ่นฟางรูปสัตว์ต่างๆที่แสดงถึงวิถีชีวิตของชาวบ้านบ้านนาอ้ออยู่ที่อำเภอเมืองเลยจังหวัดเลยครับแล้วกลับมาพบกับเราสองคนได้ใหม่นะครับทุกเช้าวันเสาร์แบบนี้ แปดโมงครึ่งทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ผมเจมิกเจริญแซ่จูครับ
ดิฉันโบเบญจศิริวัฒนาลาไปก่อนสวัสดีค่ะ